กว่าแกจะได้รับโปสการ์ดใบนี้ เราสองคนคงกลับมาใช้ชีวิตตามปกติที่มหาลัยกันแล้ว มีคนเคยบอกว่าการตัดสินใจเดินทางไปในทางที่เราสนใจ อาจไม่ได้ต้องการความมั่นใจมากเท่ากับการกลั้นใจก้าวเท้าออกไป ต่อให้ดูเป็นทริปที่ลำบาก แต่ก็นั่นแหละ เมื่อใจมันไปแล้ว อะไรก็ยังยาก แกว่าจริงไหม พอเท้าแตะพื้นในที่ที่เราไม่คุ้นเคย วิวสวยงาม ผู้คนระหว่างทางที่น่าสนใจ ทำให้เราทิ้งโลกทั้งใบไว้ข้างหลัง การงานที่คั่งค้าง ห้องประชุมที่เคร่งเครียด ออกเดินทางด้วยความสุขและหัวใจที่เป็นอิสระ เราชอบช่วงเวลาแบบนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเส้นทางจะยิ่งเดินยิ่งยาก แต่เราก็ค้นพบว่าเราไม่มีทางที่จะรู้จักอะไรจริงๆจากการมองในระยะไกล ความใกล้ต่างหากที่ทำให้เราได้รู้จักสิ่งนั้นจริงๆ ชีวิตของคนที่นี่กับสิ่งแวดล้อมกลมกลืนจนแยกจากกันไม่ออก คำว่าพอคือรวย ไม่พอคือจน คงใช้ได้กับที่นี่นะ กว่าจะได้อิ่มเอมกับความงามของจุดหมายปลายทาง ก็ต้องผ่านระหว่างทางอันยาวไกล เราใช้เวลาไปกับระหว่างทางมากกว่าจุดหมาย แต่สิ่งสวยงามที่ได้เจอล้วนเกิดขึ้นระหว่างทางทั้งนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ความงามของทีรอซูที่ขึ้นชื่อจนติดอันดับโลก แต่ความงามในน้ำใจไมตรีที่เราได้รับจากอุ้มผางแห่งนี้ เป็นอะไรที่คุ้มและมีค่ามาก ขอบคุณทุกไมตรีจากอุ้มผาง และขอบคุณแกด้วยเจ้าเพื่อนขาลุย
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป